ด้านนี้ลูก เข้ามาเลยค่ะ ค่ะ เป็นไงบรรยากาศลูก มันน่ากลัวทำไมน่ากลัว
มันมืด
มันมืด เมื่อกี้เด็กๆเข้ามาแล้วมันเป็นไงลูก
มืด
มืด มืดเพราะ
ไม่มีแสงส่องผ่าน
เออ ไม่มีแสงส่องมากระทบกับวัตถุข้างในใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้เปิดไฟนะ สักครู่ มาทักทายกันหน่อย เปิดไฟแล้วเห็นอะไรไหมคะ เห็น เห็นอะไรคะ แว่น แว่นอะไรเนี่ย เออ แว่นตาทิพย์ สวยไหม เออ ระหว่างแว่นสองอันเนี้ยต่างกันยังไง ใครจะตอบยกมือขึ้น ฮึบ
มันมืดกลับมาใส่ครับ
โอเค เยี่ยมมากค่ะ จากเมื่อสักครู่เพื่อนบอกว่าอะไรนะคะ มันมืดกับมันใส มันใสหรือมันมันสว่าง วันนี้ครูโอมีกิจกรรมน่ารักน่ารักมาให้เด็กๆได้ทำ เดาซิว่าจะให้ทำอะไรคะ แว่นตาเก่งมากค่ะ แต่ว่าคุณครูเนี่ยจะให้เด็กๆทำอยู่สามแบบ ครูโอมีเวลาให้เด็กๆศึกษาในแบบฝึกหัด ห้านาที พร้อมไหมคะ เออ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ ลงมือ หลังจากที่เด็กๆศึกษาแล้วนะคะ ใครตอบได้บ้างว่า มีชนิดไหนบ้างยกมือ อ่า อยู่ตรงนี้นี่เอง
มีสามแบบครับ ได้แก่ ทึบแสง โปร่งแสง แล้วก็โปร่งใสครับ
โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะ ที่เพื่อนๆตอบมาถูกไหมคะ ถูกปรบมือเพื่อนดังๆหน่อยค่ะ เก่งมาก เพราะฉะนั้นโจทย์ของวันนี้นะคะ ครูโอจะให้เด็กๆทำแว่นทั้งสามชนิดได้แก่ ทึบแสง โปร่งแสง โปร่งใส โอเค ก่อนอื่นนะคะ ให้เด็กๆออกแบบแว่นของตัวเอง ลงในแบบฝึกหัดก่อนนะคะ ว่าเราจะทำแบบไหนก่อนที่จะลงมือจริง เริ่มเลย โอเค let's go ไปเลย ลุย ต่อไปเป็นช่วงเวลาของการลงมือปฏิบัติกิจกรรมแล้วค่ะ ได้เวลาสนุกแล้ว ลุย โหเยี่ยมมากเลยอันนี้วัดเหมือนช่างอะไรนะ ช่างแต่งหน้าอุ้ยนี่เป็นนางรำเหรอคะเนี่ย อู้อ่ะอ่ะอ่ะไหนลอง โอ้วัดเสร็จแล้วก็
ใจเย็นบ้างทำก่อนดิ
ทำอะไรนะคะ โดเรมอน ตอนแรกครูก็ไม่เข้าใจ โอ้หนู create งานได้ดีมากเลยลูก หนูมีความคิดสร้างสรรค์มากเลยลูก ไหนตินครูครูขอดูหน่อย อ๋อโอเค บางกลุ่มเริ่มลงสีแล้วนะคะ อ่าแบ่งหน้าที่กันได้ยอดเยี่ยมมากค่ะ อันนี้ไอศกรีมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไอศครีมหล่น
แต่ว่าอ๋อแต่ว่ามี topic มีหลอดมีอะไรเยอะแยะมากกว่าของคุณครูอีก เยี่ยมมากค่ะ อ่าอันนี้แว่นหนูอะลองใส่ ใส่แล้วมองเห็นไหมคะ
ไม่เห็นครับ
ไม่เห็นเพราะว่ามันเป็น
เป็นทึบ
อ่าแว่นทึบแสงนะคะอ่าได้หนึ่งอันแล้วลูกแว่นทึบแสง อ่าหลายๆกลุ่มเนี่ยสามารถที่จะทำแว่นตาแบบทึบแสงได้แล้วนะคะ เมื่อกี้เพื่อนบอกว่าทึบแสงแล้วเนี่ยมันจะมองไม่เห็นอะไรเลย จากที่เด็กๆหลายคนทำงานกลุ่มไปแล้วเนาะหลายคนอยากจะทำงานเดี๋ยวอุ้ยดูหน้าครูแสงบางเลตินอ่ายืนตรงนี้หน่อยโอเคหลังจากทำงานกลุ่มไปแล้วเนี่ยมีหลายคนอยากจะทำงาน เดี่ยว ยินดีมากเลยใครอยากทำงานเดี่ยวมาส่งครูได้แล้วไหนใครอยากทำงานเดี่ยวยกมือสูงๆเก่งมาก ทีนี้ งานเดี่ยวใครอยากทำงานเดี่ยวแล้วก็เอาแว่นเนี่ยมาเดินแฟชั่นโชว์ด้วยกันเอามาเลยนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้า เราจะมาเดินแบบกันโอเค โอเคเอาเชิญเอาบางครูหมดแล้วลูก